ป้าจ๋าไปรอ <laughs> ไปรอจุดชมวิวสี่แยกบุเปือย แบบสิ่งนะคะ มิดพอได้เลย เออ ถึงสี่แยกบุเปือยนะจ๊ะเลี้ยวซ้ายเส้นไปอำเภอน้ำยืน สิแวะอีหมูบ่ ขับรถเร็วบ่ดีนะค่ะเด้ออย่าขับรถเร็วเด้ออันตราย จ้าจุดชมวิว จุดชมวิว ออนซอนน้ำยืนเลยเลยอีละ ช่วงนี้ก็สีแดดแดดแห้งแห้งแรงแรง <laughs> มันกลายเป็นจุดอย่างนี้
ใช่ใช่
เป็นลานมันเก่า จุดชมวิวเด้อ ชเวบ
อื่นมือจะไปถ่ายหมอง
ชเวบ
ไหนอยู่บ่ มันเห็นวิวบ่
เห็นแบบสวย ก็สิขาดครึ่งอีซะแล้วเนาะ
ขาดีแล้วบ่ส่ง เพราะก็คือจะใส่ไอโฟนคือหยัง
บ่ค่อยได้ใส่เด้ จุดชมวิว งามแล้วจ้างาม ปกติเพิ่นก็จะขายผลไม้อยู่นี่นะจ๊ะช่วงอ่าปลายปีก็จะมี อ่าปลูกดอกทานตะวันปีมหันก็มีการแลนเนาะ ฮ้อนหลายค่ะอยู่บ้านก็เลยออกมาย่างเลาะพากันออกมาขึ้นมาเลาะ ห่างกับบ้านประมาณโลกว่าเลยจ้ะ วิวดีจ้ะน่าจะมีร้านขายของเนาะ เป็นร้านมันเก่า ถ้ามาจากน้ำยืนก็จะเห็นนะคะก่อนขึ้น ถึงมันบุเปื่อย แวบเปิดวาร์ปน้องสาวจ้ะ หุ่นคนละถีบนะคะเนาะเอื่อยซ้ำซาก น้องแบบหุ่นดีนะคะ มันน่าจะมีหยังที่แบบ เด่นๆนะคะ ร้อนหลายพากันย่างออกกำลังกายเล่น จักคาวจักใด เบิ่งรถเบิ่งเรืออยู่เรือนหลายก็ร้อน
โอ้ย เรื่อยตอนเนี้ย
<laughs> จ้า รถบรรทุกก็หลายหลาย ปลายปีว่างหั้นเพิ่นปลูกทานตะวันเนาะจ้ะหม้องนี้ก็จะสวยคนมาถ่ายรูปหลายค่ะ วิวตอนแลงแลงห้าโมงกับหกโมงแลงงามค่ะ จุดชมวิว จุดเด่นของเราก็จะเป็นผลไม้เนาะ ทุเรียนภูเขาไฟออนซอนน้ำยืนอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี นี่ค่ะ มันจะเป็นเนินเหมือนเราอยู่ภูล่ะค่ะ อันคนเมืองน้ำยืนคนแปะภู แปะภูก็จะเป็น อ่า ติดฝั่ง สองอันมาเนาะ ใกล้ๆกับขี่บ่ไกลก็จะฮอด อิหยังเกาะ ผาหมออีแดง บักมังคุด บักเงาะ บักทุเรียนบ่ไปไสค่ะ หม้องนี้เพิ่นก็จะเป็น ขายผลไม้ทางบ้านบุเนาะค่ะ ช่วงนี้เพิ่นก็จะปิดโควิด บ่ได้ไปไสไกลดอกพี่น้องก็มาอยู่ส่ำโซนนี่แหละก็ย้านเนาะกักตัว เบิ่งรถเบิ่งเรือ เบิ่งบรรยากาศเทิงภู ฝุ่นหลายอยู่นะ พามาเบิ่งจุดชมวิวมันก็